วิธีการของคนรวยเขาเล่นกันอย่างนี้แล้วโลกสวยไม่ได้แล้วใช่ไหมว่ามันเป็นไปตามงบตามผลประกอบการอันนี้ไม่ใช่พี่ก็ลองดูสิไม่ใช่ยังไง1 ปีราคาหุ้นเติบโตกว่า 400% 12 เดือน ราคาหุ้นเติบโต 400% หมายความว่า1ไตรมาสหรือ3เดือนหุ้นตัวนี้ขึ้น 100% ทั้งที่ตัวธุรกิจขาดทุนมาตลอดพูดง่ายๆ5ปีย้อนหลังธุรกิจตัวนี้ขาดทุนมาทุกปีแต่เวลาแค่12เดือนหรือ1ปีหุ้นตัวนี้กลับเติบโตขึ้นมา400% หรือ4เท่าตัวจากราคา15สตางค์เห็นไหม เนี่ยครับขึ้นมา85เมื่อวานนะครับมันเหลือ81เห็นไหมโดยประมาณตรงนี้ลองคิดดูสิ 400% ในเวลา1ปีทั้งหุ้นขาดทุนแล้วดังนั้นไอ้ที่ถูกสอนมาว่าอ่านงบอ่าน PE อ่านอะไรต่างๆนะครับว่ามูลค่าเอามามองในค่าหุ้นเพื่อผลตอบแทนหรืออะไรแล้วมันเป็นไปยังไงบ้างมันเชื่อถือไม่ได้ที่มันเชื่อถือไม่ได้เพราะมันมีคนทำราคาหุ้น เข้าใจไหม ต้องเข้าใจทุกวันนี้นะครับคนรวยไม่ได้ทำธุรกิจแต่คนรวยนะครับหาธุรกิจเอามาทำขึ้นตลาดหลักทรัพย์ เอามาเป็นมหาชนเทคมาก็ได้อะไรกันมาแล้วก็เอาที่มันขึ้นมาได้แล้วค่อยมาทำตัวนั้นน่ะมันถูกกฎหมายมันมีกฎระเบียบรองรับมันน่าเชื่อถือ มันได้เงินง่ายโตโคตรเร็วเพราะธุรกิจยังต้องไปพึ่งพาลูกค้าพนักงานสวัสดิการต่างๆเยอะแยะแต่เวลาทำหุ้นขึ้นมาไม่ต้องเสียอะไรเลย และการซื้อขายหุ้นเอาจริงๆในระบบนะครับภาษีมันไม่ได้มีแต่ปันผลเหลือต่างๆต้องจ่ายภาษีแค่นั้นเองพี่ครับเห็นความจริงที่โชคอธิบายไหม ขาดทุนมาทุกปีขาดทุนมาทุกปีแต่หุ้นในปีเดียว12เดือนขึ้นมา 400% และตอนนี้มันมีกลุ่มพวกนายทุนอะไรต่างๆนะครับหาไปเฝ้าหาเทคอะไรไหมบริษัทนะครับที่ไปไม่รอดหรือต่างๆไม่รอดเอามาแต่งหน้าแต่งองค์ทรงเครื่องใหม่เพื่อดันเข้าตลาดหลักทรัพย์รู้ยังทำไมโชคเป็นคนไม่เล่นหุ้น IPO เพราะหุ้น IPO เปิดมาทุกตัวแล้วแค่ปั่นราคาตอนขายในเปิดโดดแล้วสุดท้ายก็ถูกกดล่วงทุกตัวเข้าใจยังนี่แหละหุ้น IPO หลายๆตัวที่ทำขึ้นมาก็เพราะอะไร แต่งองค์ทรงเครื่อง เพื่อเข้าตลาดแต่เวลาเข้าตลาดแล้วปัจจัยมันไม่ได้จริงแต่เขาเอามาเล่นในตลาดแค่เข้าตลาดวันแรกก็แทบได้กำไรเป็นเท่าตัวแล้วนะเข้าใจไหมงบและผลประกอบการยังเชื่อได้อยู่กับบริษัทใหญ่ๆแก่งๆแต่หุ้นขนาดกลางขนาดเล็กงบธุรกิจงบปันผลบริษัทยังไม่สำคัญเท่ากับงบที่เจ้าลงทุนกับหุ้นตัวนั้นว่ากูจะลากแค่ไหน อันเนี้ยงบที่เจ้าลงทุนสำคัญกว่างบประกอบการนะครับจำไว้ขอโทษนะครับที่โชคเอาความจริงมาพูดพี่ครับวันนี้โชคแค่ขยี้ความจริงเนื้อหาสาระมันเป็นแค่ mindset ให้พี่เข้าใจว่าดังนั้นนะครับอย่าโลกสวยเชิงวิชาการมากเล่นหุ้นที่ตลาดเล่นดีกว่าแต่รู้จังหวะว่าเขาเล่นไปถึงจังหวะไหนโซนราคาวัฏจักรเจ้าทรงกราฟพวกนี้อ่านพวกนี้เข้าไปในจังหวะที่เขาเล่นเราจะได้เงินได้ง่ายกว่าการบินไทยประกาศงบออกมา กำไรบานทุ่งเลย ทำไมกำไรบานทุ่ง เพราะหยุดประกอบการเข้าใจไหมครับเลยไม่มีรายจ่ายหยุดทุกอย่างไม่มีรายจ่ายและขายทรัพย์สิน อาคารต่างๆได้ก็เลยรวมเป็นมูลค่าของปีนี้มียอดสะสมของกำไรเพิ่มขึ้นมาเยอะ แต่เป็นไงบ้างเรารู้ว่าล้มละลายเพราะยังไม่ได้ใช้หนี้เขาเลยแต่หุ้นมันบอกว่าในงบบัญชีมันบอกว่ามีกำไรขึ้นมาจะเป็นหมื่นล้าน ทั้งอะไรขาดทุนแล้วก็ล้มละลายเข้าใจยังดังนั้นกำลังจะบอกว่าได้ขายทรัพย์สินขายอะไรได้แล้วแต่นะครับนำมาสำแดงยังไม่ได้ใช้หนี้เขาก็สามารถเอามาเป็นว่ายอดเงินที่เติบโตหรือเป็นกำไรงบของบริษัทได้ดังนั้นงบก็แต่งกันได้แค่ชำระหนี้ช้าโฮไว้ก่อนปีนี้เพื่ออัดกำไรให้ดูน่าเชื่อถือแล้วสุดท้ายปีหน้าขาดทุนเพราะใช้หนี้คืนเยอะเข้าใจยัง นะมันมีเทคนิคในการสร้างงบก็คือซื้อขายธุรกิจเนื้ออะไรหรือตัดขายสมบัติของบริษัทนั้นน่ะแล้วยังไม่ใช้หนี้มันก็แปลว่างบกำไรเพิ่มขึ้นเข้าใจอย่างนี่คือเทคนิคของการเล่นหุ้นมหาชนในการแต่งงบ เข้าใจบอ ไม่เสียเวลาดูตัวต่อไป ดูตัวนี้บ้าง ตัวนี้นะครับขึ้นมาจากต่ำบาทเลยนะพี่ อันนี้1 บาทนะครับตัวนี้นะ นี่นะครับดูงบนะ62 63 64นะครับพี่ลองดู เนี่ยครับ ขาดเนี่ยกำไรสุทธินะเห็นไหม ขาดทุนนะครับเอาไปปี60ก่อน76ล้าน85ล้าน237ล้าน300ล้านนี่ขาดทุนนะครับไตรมาสที่1ยังไม่รวมไตรมาสที่2นะ ตัวเลขที่แสดงออกมาเพราะยังไม่ประกาศไตรมาสที่2นะครับขาดทุนไตรมาสที่1ไป7ล้านแสดงว่าแนวโน้มการขาดทุนทุกปีเกิดขึ้นแน่ในหุ้นตัวนี้ เนี่ยครับโชควงไว้ให้ดูเลยพี่ครับไฟล์พวกนี้โชคลงไว้แล้วนะพี่ลองไปไล่ดูแล้วว่ามันจริงไหมเห็นไหมครับแล้วคราวนี้มาดูว่า Market Cap ของมูลค่าหุ้นตัวนั้นเป็นยังไงบ้าง เนี่ยเรามาดู Market Cap ของหุ้นตัวนี้เป็นไงบ้างพี่ลองดูนะ นี่นะครับ Market Cap นี่ไงมูลค่าหลักทรัพย์ ตามราคาตลาดหุ้น หุ้นตัวนี้นะครับตอนที่มันเหลือราคาอยู่แค่ เอาง่ายๆตอนที่ราคามันจะมีอยู่นะครับ33 บาท17 เอ้ย33 สตางค์17 สตางค์พี่เห็นไหมครับ Market Cap หรือมูลค่าหุ้นในตลาดหลักทรัพย์หรือมูลค่าธุรกิจตลาดหลักทรัพย์เขานะครับแค่400 ล้านในปีเท่าไหร่62แถวเนี้ยปี62นะ63ขึ้นมาเป็น700 ล้าน700 ล้านแต่เวลาปี64พี่ดู จากราคาแค่30สตางค์20กว่าสตางค์17สตางค์เนี่ยครับอยู่ๆขึ้นมา8บาท30สตางค์ Market Cap ขึ้นมาเท่าไหร่เลยรู้ไหม 11,900 ล้าน ขอโทษอุทานนิดหนึ่งนะ ตัวธุรกิจ Market Cap จาก400ล้าน700ล้านขึ้นมา 11,900 ล้านในเวลาแค่2ปีเอาง่ายๆนี่คือปีแรกปี1ปี2แค่2ปีจากหลักไม่ถึงหุ้น Market Cap นะครับมูลค่าหุ้นในธุรกิจนั้นน่ะ ไม่ถึงพันล้าน แต่ในเวลาแค่ปี2ปีมันเติบโตขึ้นมาเป็น 11,900 ล้าน คิดสิ มันคืออะไร ดูสิ1ปีราคาหุ้นเติบโตกว่า 1,000% หรือ10เท่านี่แหละหุ้น10เด้งเวลาแค่1ปีแม่งโตมา10เท่าที่เราเรียกว่าหุ้น10เด้ง ทั้งที่ตัวธุรกิจขาดทุนมาตลอดแต่แม่งเสือกเติบโตได้เป็น10เท่า เข้าใจไหมเนี่ยลองดูสิไหมครับเนี่ย1บาทนะ2บาท3บาทลองดูเส้น1บาทไปเห็นไหมครับเนี่ย1บาทตรงเนี้ยต่ำบาทเห็นไหม33สตางค์ไงเข้าใจอย่างที่โชคให้ดูในเวลา1ปี12เดือนเหมือนกันเห็นไหมครับแล้วมันขึ้นมาจากเอาง่ายๆต่ำบาทนะครับขึ้นมา1บาท2บาท3บาท4บาท5บาท6บาท7บาท8บาท9บาท10บาท11บาท12บาท13บาทตรงนี้เลย แต่โชคให้ยืนแค่10บาทอยู่ตรงเนี้ย มันแปลว่าจาก1บาทจริงๆมันต่ำบาท มูลค่า Market Cap 400ล้านกับ700ล้าน ขึ้นมา 11,900 ล้านในเวลาแค่ปี2ปีทั้งหุ้นขาดทุนมาทุกปี พี่เห็นอะไรบ้าง แต่ละคนสรุปตอบไม่โชคหน่อยรู้ยังว่าโชคไม่เคยเล่นหุ้น IPO โชคไม่ชอบถ้าไม่ได้ราคาหุ้น IPO ที่ประเภทว่าโบรกเกอร์หรือเขาดีลตรงกับโชคนะที่ให้โควต้าโชคพิเศษโชคไม่เล่นเลยถ้าอย่างนั้นงบดีบวก1จุดงบแย่10เด้ง ไม่ได้แย่ครับขาดทุนมาตลอดแล้วเวลาแค่1ปีโตมา10เด้งเป็นไงบ้างพี่ครับโชคมันจะบอกว่าอย่ายึดติดในงบทั้งหมดจงมองที่เขาเล่นให้ออกว่าเขากำลังเล่นอะไร เราเข้าใจจังหวะที่เขาเล่นไหมถ้าเข้าใจและอ่านจังหวะที่เขาเล่นออกควรเข้าเล่นตาม เราไม่ได้ขัดแย้งเจ้าเราตามเงาเจ้าเราเป็นเหาฉลามดังนั้นอ่านทางเขาให้ออกแล้วเข้าเล่นตามจังหวะเขาเต้นไปตามจังหวะเขากระแสน้ำไหลไปทิศทางใดก็ให้นำพาเราไปทิศทางนั้นแล้วเราจะได้ประโยชน์จากการอะไรรู้ไหมครับปรับตัวให้เข้ากับกระแสที่ตลาดกำลังนิยมพี่เห็นไหม แต่ละคน เริ่มเห็นความจริงว่าในตลาดน่ะมี Market Maker ไหมที่เราเรียกว่าคนทำราคาแต่ภาษากลุ่มเราเราเรียกว่าเจ้ามือเข้าใจยัง ข้อนี้ดีมากงบที่เจ้าลงทุนสำคัญกว่างบที่ธุรกิจนึกออกไหมครับงบตัวธุรกิจอันนี้จริงโชคไม่ได้โกหกนะพี่มันเป็นหุ้นจริงๆนะมันเป็นชื่อหุ้นจริงๆนะครับพี่ก็ลองดูพวกนี้ได้ พวกวันเดือนพี่เอาไป search ดูก็ได้นะครับว่ามันจริงไม่จริงแค่ไหน ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยครับเนี่ย โชคตั้งไว้วันที่17เดือน8 64ก็คือเมื่อวาน เห็นไหมครับโชคก็ตั้งไว้เห็นไหมครับกราฟก็จะเป็นอย่างนี้แล้วมันขึ้นมาใน1ปีเนี่ย12เดือนจริงๆนะครับเนี่ยครับกุมภามกรา64แล้วก็ธันวาพฤศจิกาตุลาเห็นไหมครับ63เนี่ยโชคก็ไล่ให้พี่เห็นเลยเพื่อเอามาให้เห็นนะโชคจะลวงพี่ไม่ได้อะไรเป็นความรู้ที่โชคมีทั้งหมดในประสบการณ์หลายๆปีโชคก็จะมายัดให้พี่2เดือนนี้ต้องเข้าใจตลาดทั้งหมดเลยว่ามีเล่ห์เหลี่ยมและชั้นเชิงยังไงบ้าง อ่ะลองดูหุ้นตัวต่อไป